ท่านรองรองพัฒนาพัฒนาการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในโอกาสที่ท่านเกษียณอายุราชการได้เรียนเชิญ ทุกท่านได้เป็นสักขีพยานในการร่วมกันติดป้าย ฮาลาลสำเร็จอย่างเป็นทางการ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของแต่ละมัสยิดนี้ อธิบายให้ฟังว่าที่มาที่หนึ่ง ที่เราจะจัดสำรับไปในวันสำคัญต่างๆของศาสนา วันสำคัญวันหนึ่งโดยประกาศของสำนักจุฬาราชมนตรีในวันศุกร์ที่อาหารสำรับไปไปทานร่วมกันนะฮะอย่างสวยงามเลยทีเดียวท่านก็จะไปร่วมในการ ผูกข้อคิดเลยของพี่น้องชาวไทยมุสลิมไปที่ไหนก็แล้วแต่บอกตรงๆเลยนะครับว่าเป็นอาหารที่มีรสชาติ อร่อยอร่อยของคนไทยเนี่ย รสชาติ เผ็ดร้อนรสชาติในช่วงที่ท่านผู้ว่าอำเภอนะครับก็ขอเรียนให้ท่านได้ทราบตามนี้นะครับ อยากจะเรียนเชิญท่านที่อยู่บริเวณด้านนอกนะฮะได้เข้ามาร่วมนั่งให้เป็นเกียรตินะครับมากมายเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าการ หรือว่าครูไปให้ มัสยิดละจำแล้วขอให้ท่านได้นำมาส่งที่เจ้าหน้าที่ของเราทางซุ้ม สิ่งไหนที่ดีแล้วเราจะคงไว้สิ่งไหนที่เราควรจะแก้ไข ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถือว่า เป็นผู้ที่นั่งอยู่ในใจของเราพี่น้อง
ธุรกิจบริการร้านอาหาร รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมดังหนึ่งแสนสองหมื่นสองหมื่นคน มีแหล่งผลิตอาหารที่สามารถแปรรูปเป็นอาหารภาคการผลิตภาคการค้าและบริการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยมีกลยุทธ์
นางฟริดา ไกรนุช นางนางไตรลีลา ไกรพันธ์ นายบุญนำ ขันธศักดิ์
ท่านผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนเขตที่หนึ่งท่านนาการฮาลาล ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พวกเราชาวพระนครศรีอยุธยา ต่อประเทศไทยเรา ต่อความเป็นอยู่ พี่น้องจากหลายประเทศ ขอมาดูงานขอมาศึกษาแล้วก็เอาความภูมิใจ ไปฝากเพื่อนบ้านให้ รู้จักพัฒนา จากมานี่ก็เห็นว่า ทำเป็นครั้งเป็นคราว แต่สิ่งที่เราจะทำในวันนี้ไม่ใช่เป็นเทศกาล ส่วนหนึ่งนอกจากเหนือจากว่าเราอยู่ด้วยกันมาอย่าง
แล้วก็ทางผู้ว่าก็จะได้นำป้ายนี้ไปติดทางด้านฉากหลังเวทีนะครับ พร้อมทั้งเซ็นลงนาม
การจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นประธานในพิธีนะคะร่วมเปิดอาคารแห่งนี้ค่ะสามสองหนึ่งค่ะ คิดถึงอะไร คิดถึงคิดถึงคิดถึงวิทย์ คิดถึงวิทยาค่ะขอเสียงปรบมือสักครั้งค่ะ